สวัสดีค่ะ วันนี้โบพาทุกคนมาเยี่ยมชมอาคารพาณิชย์ สาม ชั้นครึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน ติดกับธนาคารธอส.สาขานครชัยศรีนะคะ แล้วก็อยู่ขนาบข้างกับ 7-11 เลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าใกล้แหล่งชุมชนนะคะ หากใครที่มองหานะคะ อาคารพาณิชย์ที่เอาไว้ประกอบธุรกิจทำกิจการต่างๆนะคะ อยู่ใกล้กับเส้นถนนเมนเส้นหลักนะคะ ก็อย่าพลาดโอกาสที่จะทำให้คุณได้ทรัพย์มาลงทุนนะคะ ที่ทำเลดีในราคาที่คุ้มค่ามากๆค่ะ อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบแปด ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตรนะคะ ผนังเป็นอิฐแดงค่ะ เพดานสูงประมาณ สาม เมตร หน้ากว้าง สี่ เมตร ลึก เก้า เมตรนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็นห้องน้ำบวกโซนด้านล่างค่ะ ส่วนชั้นสองจะเป็นชั้นลอย และชั้นสาม และชั้นที่สี่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ เราลงเสาเข็มถึงดินดานเลยนะคะ ไม่ทรุดแน่นอนค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดท่านานะคะ หากใครสนใจนะคะ อาคารพาณิชย์ สาม ชั้นครึ่ง ตรงข้ามบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน พุทธมณฑลสายแปดนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนัดชมได้นะคะ